เอาละครับขอสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครใหม่จากตู้กาชาเนาะก็นี่จะเป็นคนสุดท้ายจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีล่าสุดแล้วนะครับกับชิบะกันจูนะครับก่อนหน้านี้ผมมีรีวิวทั้งยูริจิแล้วก็แชทเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับสำหรับกันจูเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแรกเลยที่เขามาในรูปแบบกาชานะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ดูดีมากๆนะถึงเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ชอบนะผมไปถามหลายๆคนเนี่ยหลายๆคนไม่ได้ตามหากันจูกันนะแต่บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยของโคตรดีนะสำหรับชิบะกันจูนะครับจะดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับเรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับกันจูนะครับจะเป็นเผ่าไร้สังกัดสีม่วงสายโจมตีปกตินะค่า เอ ที เค อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสาม หน่วยที่เลเวล สองร้อย นะครับแล้วก็ตัวของกันจูยังเป็นผู้สังหารยมทูตแบบ plus อีกด้วยนะตียมทูตได้แรงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับ อี เอ็กซ์ Skill เรียกได้ว่าเป็นของดีก็ว่าได้นะเป็นของสามัญประจำบ้านเลยนะครับจะบวกความแรงโจมตีปกติให้ทุกคนในปาร์ตี้เลยถ้าเป็นกรณีคัมภีร์หนึ่งทับห้าได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นห้าทับห้า สองอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเกือบไปสองร้อยละ <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันเนี้ยจะแรงตามเลเวลถ้าไม่ตายนะว่าเลเวลถ้าไม่ตายของเพื่อนๆเป็นเลเวลเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดห้าทับห้าก็ได้เยอะสุดหนึ่งทับห้าก็ได้น้อยที่สุดก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นของดีนะครับในส่วนของลิงก์ดีเช่นกันนะถ้าเกิดเลือดเต็มบวกความแรงโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นลิงก์ที่ค่อนข้างหายากเลยนะลิงก์นี้ผมโคตรชอบเลยนะมาอยู่กับกันจูนั่นเองนะครับและในส่วนของความสามารถต่างๆที่กันจูได้รับนะครับเรามาเริ่มที่ skill passive ก่อนเลยก็จะมีในเรื่องของลบเชิญบวกหนึ่งครั้งความกว้างของการโจมตีปกติกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลดความเสียหายจากยมทูต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวกันจูเนี่ยเวลาถูกยมทูตตี damage จะเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับและ ability ที่กันจูได้รับนะครับจะได้ในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติให้มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมีติดลด cooldown ให้ด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวของกันจูเนี่ย skill สองและ skill สามเป็น skill buff ทั้งคู่นะครับก็ช่วยทำให้การวน buff มันไวยิ่งขึ้นนะครับตัวกันจูไม่ติดอ่อนแรงแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปยืนแช่ได้ทุกบ่อเลยที่เป็นบ่ออ่อนแรงจะเป็นแบบพัสไม่พัดไม่สนใจนะยืนแช่ได้หมดนะครับถ้าเกิดกันจูเลือดเต็มบวกความแรงโจมตีปกติอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับที่เพื่อนๆเห็นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเขารวมกับลิงก์ไปแล้วซึ่งมันบ่งบอกว่าให้มาเยอะมากจาก ability หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีบวกความแรงโจมตีปกติอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยให้มาสูงมากนะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกสองทุกคอนเทนต์นะจะตีกิลจะนอกกิลได้หมดนะครับและต่อมาเป็น ability support ทีมที่โคตรดีนะครับทั้งความแรงโจมตีปกติความแรง skill เพิ่มขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับคือ ability นี้มันจะไม่ซ้อนทับกับ อี เอ็กซ์ skill นะ อ่าถ้าเกิดเป็นลิงก์และกับ ability เนี่ยซ้อนทับกันเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นความสามารถจาก อี เอ็กซ์ skill จะไม่ซ้อนทับกันนะครับเท่ากับกันจูเนี่ย buff เพื่อนได้ดีมากๆนะครับยืดเวลาท่าเสริมพลัง barrier เพิ่มขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการ buff ด้วยนะครับก็ skill สองและ skill สามของกันจู มันเป็น skill buff ทำให้การ buff อยู่นานขึ้นเปอร์เซ็นต์ค่า เอ ที เค ดี อี เอฟ เอฟ ซี เอส จากการ buff เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็การให้ barrier เนี่ยให้เยอะกว่าเดิมด้วยนะครับจากให้หนึ่งเป็นให้สามให้ตัวเองสามเป็นให้ห้านะครับเป็นตัวละคร sup ที่มี damage ที่ดีมากๆไม่ว่าจะ sup จาก ability sup จาก gameplay นะครับรวมไปถึงตัวกันจูมี super armor แล้วก็ไม่สนใจการการศัตรูแล้วก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะครับภาพรวมผมมองว่าเป็นตัวละครตีปกติที่ไม่ใช่สายตีกิวจ๋านะออกแบบมาได้ดูดีมากนะครับมันมีเรื่องของ damage ของตัวเองมีเรื่องของภาพรวม gameplay ที่ดีมีเรื่องของการช่วย sup เพื่อนต่างๆดูดีมากสำหรับเจ้ากันจูนะครับ และต่อมานะครับมาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆกันบ้างนะครับเริ่มที่การแนะนำคัมภีร์ก่อนเลยนะสำหรับสายโจมตีปกติยังไงก็ต้องขึ้นต้นด้วย เอ ที เค ก่อนนะมันจะแตกต่างจากสาย skill นะครับที่เลือกได้ว่าจะเป็น เอส พี หรือ เอฟ ซี เอส นะครับแต่ว่าสายโจมตีปกติยังไงก็ต้องขึ้นต้นด้วย เอ ที เค นะช่องสองเอาเป็น เอฟ ซี เอส แล้วก็ช่องสุดท้าย เอาเป็น เอ ที เค สามดาวจะดีที่สุดนะครับ เอส พี ไม่ต้องสนใจเลยเพราะว่าเราใส่กระต่ายเนี่ยค่ามันเหลือศูนย์อยู่แล้วนะครับและต่อมานะครับในส่วนของอุปกรณ์และก็ลิงก์ตัวละครที่ใช้งานนะครับสำหรับสายโจมตีปกติก็เน้นในเรื่องของค่าพลัง เอ ที เค เอฟ ซี เอส เป็นหลักนะครับพวกกระต่ายทองกระต่ายปกติเหยื่อล่อ hollow ได้ใช้งานอยู่แล้วนะออฟลองเอาเป็นบวกพลังโจมตีเข้าไปนะก็บวก เอ ที เค นะครับถ้าเกิดไม่มีคุณใส่ของอย่างอื่นก็ได้ที่มันบวก cri บวก เอ ที เค หรือว่าบวกความแรงโจมตีปกติเข้าไปก็ได้นะครับเน้นในเรื่องของความแรงโจมตีปกติเน้นในเรื่องของ เอ ที เค เป็นหลักนะครับลิงก์นะครับก็ใส่ในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติเป็นหลักนะครับถ้ามีลิงก์อื่นๆนะครับที่บวกความแรงต่างๆที่มันดีกว่าก็ใส่เข้ามาได้อย่างเช่นแบบพุกเลือดเต็มอันนั้นจะได้ค่าพลังโจมตีที่ดีกว่าแต่ว่ามันมีเงื่อนไขคุณต้องเลี้ยงให้เลือดเต็มนะถ้าเกิดเลือดลด จบเลยลิงก์ไม่ทำงานนะครับอันนี้ผมใส่แชทมาด้วยเพราะว่าต้องการลด cooldown เข้ามาด้วยเผื่อวน skill สอง skill สามอะไรพวกนี้ให้มันไวขึ้นนะครับแล้วก็ลิงก์สองอันเนี้ยของซุยฟงกับมาสกิดีมากๆนะครับมันได้ลิงก์ที่สองเป็นบวกความแรงโจมตีปกติด้วยแต่มีเงื่อนไขคือต้องเลือดเต็มถ้าเกิดไม่มีคุณใส่เป็นบวกความแรงโจมตีปกติเพียวๆไปก็ได้นะครับ และต่อมานะครับในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมนะครับอันนี้คือเจ้าของ ไอ ดี เขาใช้สองอย่างนี้ก็คือเลือดเต็มบวกค่าปกติทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับตีติดแผลฉกรรจ์บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ย เอามาทำไมมันได้ใช้เหรอ เพราะว่ากันจูเขาเป็นลูกกินนะครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะเอามา combo กับอิจิโกะม่วงดาบคู่นะครับ ตัวนั้นเนี่ยมัน killer ยมทูตเหมือนกัน แล้วทำศัตรูติดแผลฉกรรจ์ได้นะ อันนี้ผมเลยคาดการณ์ว่าน้องทัศน์ที่เป็นเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเขาน่าจะเอามา combo กับอิจิโกะในการตีกิวนะครับ ซึ่งไอ้สล็อตที่สองเนี่ยเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบขึ้นอยู่การ combo ของเพื่อนๆเลย เช่นเพื่อนๆเล่นกับอ่าตัวอื่นนะครับที่มันสร้างสถานะอื่นๆ ก็เปลี่ยนเป็นสถานะอื่นๆก็ได้นะครับ หรือคิดไม่ออกใส่เป็น เอ ที เค โดดๆก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคิดไม่ออกจริงๆแบบไม่รู้ใส่อะไรใส่เป็น เอ ที เค ก็ได้มันบวกความแรงเช่นกันนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ในส่วนของ Ability โบนัสน้ำหอมนะ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดหลักๆเนี่ยใช้เป็นเลือดเต็มกับ อย่างหนึ่งที่มัน combo กับตัวละครในทีมของเรานะครับ หรือถ้าเกิดขี้เกียจ combo เอาเป็น เอ ที เค ตามที่ผมบอกก็ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนง่ายๆใช้ของแค่นี้เท่านั้นนะครับเรามาดูในส่วนของ gameplay ของกันจูกันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะ การโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งการโจมตีเนี่ยดูกว้างมากเลยนะครับ แบบนี้เลย เออ ผมรู้สึกว่ามันกว้างกว่าตัวอื่นๆด้วยนะสำหรับกันจูนะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับจะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบนี้นะ พร้อมกับทำการ super buff ให้ทั้งทีมเลยนะครับ และในส่วนของ skill ที่สามนะครับจะเป็นการโจมตีกว้างๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับทำการ super buff ให้ทั้งทีมแล้วก็แจกโล่ให้ด้วยนะได้สองความสามารถเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า buff จาก skill ที่สามจะได้เปอร์เซ็นต์ buff ที่เยอะกว่า skill ที่สองนะครับ เรามาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันนะครับ
くらえ島式釈迦船団千変万化。
มาดูในส่วนของการเล่นจริงกันบ้างนะครับ ดันที่ผมลงนะครับจะเป็นดันโบนัสเก็บแต้มนะ monster level สองร้อย แล้วก็มี super armor ด้วยนะ แต่ว่ากันจูเราได้โบนัสไม่ต้องกลัวนะครับ แถมยังมี buff ใหญ่ด้วย <laughs> เออ อุ้ยโดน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 มันตีมานะ เออ นี่กันจูนี่ตีกว้างมากคุณดูดิ เนี่ย ดูเขาตีนะ นะ ตีกว้างจัดเลยเนี่ย ระเบิดระเบิดระเบิดหายไปหมด <laughs> เออ นี่ ดูดิหนึ่ง hit ถ้า monster กระจุกกันอยู่ระดับหนึ่งเนี่ยเกลี้ยงนะฮะ เออ skill สองด้วย buff สามหมดกด buff สองแทนนะครับ ซึ่งตัวละครที่มี buff สอง skill เนี่ย ผมว่ากันจูดูดีสุดแล้ว เพราะว่า buff ทั้งสามแล้วก็ทั้งสองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็น buff หนึ่งกับ buff สามใช่ไหมอันนี้คือ buff สามกับ buff สองมัน buff ใหญ่ทั้งคู่เลยนะ ของดีมากสำหรับกันจูนะ ส่วนตัวผมโคตรชอบเลยนะครับ เล่นง่ายๆกันจูกด buff แล้วก็ยืนตีแค่นั้นแหละนะเออตีกว้างๆแบบนี้ <laughs> buff สามก็ช่วยให้โลด้วยนะ skill ที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรเล่นแร่แปรธาตุนะเออปล่อยทรายเนี่ย skill ที่หนึ่งอ่ะดูแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันดีกว่า ตัวมันโง่ๆอ่ะเดินตีเดินตีแล้วก็ buff เพื่อน buff ตัวเอง ability ก็ช่วย buff ทุกคนด้วยเออแค่นั้นเลยกันจู เนี่ยตีปง เออเหมาะเป็นตัวละครข้างแล้วสำหรับกันจูนะเอาไปตีกิวนี้ได้แน่นอน
砂になれ
สำหรับกันจูในเวอร์ชันนี้นะครับเพื่อนๆที่เปิดได้มาเนี่ยอาจจะผิดหวังในตอนนี้นะแต่ผมบอกเลยว่าถึงยามที่ต้องใช้เขานะครับในการตีกิวยมทูตระยะประชิดเนี่ยเพื่อนๆจะขอบใจเขานะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยออกแบบมาได้ดูดีเลยนะสามารถช่วยในการตีกิวได้ระดับหนึ่งเลยนะอาจจะไม่ได้มี ability เสริมในการตีกิวแต่ว่าตรงจุดๆนั้นสามารถใส่อุปกรณ์แก้ได้นะครับแล้วก็ ability หลายๆอย่างที่เขาออกแบบมาเนี่ยผมมองว่าดูดีมากในสายโจมตีปกตินะครับอย่างแรกที่ต้องชม gameplay นะครับ gameplay โจมตีมีความกว้างชัดเจนนะโจมตีกว้างมากนะครับรวมไปถึงการ buff สองอย่างทั้ง buff จาก skill สองและ buff จาก skill สามนะครับมันโคตร perfect นะครับมันไม่ได้ buff หนึ่งและ buff สามปกติ skill สามเนี่ยจะเป็น skill ที่วน buff ช้าที่สุดนะครับแต่อันนี้มี skill สองมาช่วยด้วยนะครับเป็น buff ทั้งสามและสองซึ่งเปอร์เซ็นต์มันดีทั้งคู่นะแถม skill สามยังแจกโล่ให้ทั้งทีมอีกด้วยนะครับพร้อมกับ ability ติดตัวเนี่ยมี buff ทีมด้วยทั้งความแรง skill ความแรงโจมตีปกติ คุณไปตีกิลคุณจะเล่นสายโจมตีปกติสองตัวก็คุ้มค่าเพราะกันจูมัน buff จาก ability แล้วก็ buff จาก อี เอ็กซ์ skill ด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าดูดีมากนะสำหรับกันจูในบรรดาสายโจมตีปกติเนี่ยผมชอบกันจูมากเลย ability ที่ออกแบบมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ไร้ค่ามันไม่เหมือนแบบบางตัวละครมี ability อะไรก็ไม่รู้ไม่ต้องมีก็ได้ไปเพิ่มอันนู้นอันนี้ดีกว่าแต่ของกันจูเนี่ยผมรู้สึกว่า มันดูดีทุก ability อ่ะทุกอย่างมันล้วนได้ใช้อ่ะครับทั้งให้ barrier ทั้งการ buff นะหรือเป็นการตีต่างๆบวกความแรงให้เจ้าตัวก็ damage ระเบิดด้วย damage ก็ดูดีด้วยนะครับผมเลยมองว่ากันจูเนี่ย เก่งนะเออคุณอาจจะรู้สึกว่าในการ์ตูนไม่เทพแต่ในเกมเนี่ยเทพครับขอบอกเลยของดีครับสำหรับกันจูนะได้มาไม่ต้องเศร้าตัวผมเนี่ยยังอยากได้เลยแต่ว่าไม่ได้นะเป็นไปได้ผมอยากเอาแชทฟ้ามาแลกกับกันจูมากนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับกันจูในเวอร์ชันนี้ก็บอกกันได้นะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีการรีวิวในรูปแบบการตีกิวนะเพราะว่าตีกิวยมทูตระยะประชิดเนี่ยยังไม่มาเร็วๆนี้นะต้องรออีกพักหนึ่งเลยนะครับก็ต้องขอบคุณน้องทัศน์ด้วยที่ให้ยืม ไอ ดี ผมมารีวิวทั้งกันจูแล้วก็ยูรุอิจินะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับชมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะในการรีวิวยูรุอิจิแล้วก็รีวิวแชทนะครับก่อนจากกันก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ